มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกากหมูแบบบ่ง้อแดดกันจ้า ก่อนอื่นไปซื้อหนังหมูมาก่อนเลยจ้า ไปซื้อหนังหมูอยู่ร้านสีฟ้าๆนั่นนะคะ ร้านที่แนะนำเนาะค่ะ เลือกหนังแคบไหลนะคะ ราคาบ่หลายดอกค่ะ โลหนึ่งประมาณสี่สิบห้าสิบบาทประมาณนี้ล่ะค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ใครผู้ใดชอบหนังกากหมูแบบตอนใหญ่ๆก็เฮ็ดตอนใหญ่ๆได้นะคะ สำหรับเฮา เฮาสิเฮ็ดตอนพอดีคำแบบนี้จ้า กินง่ายนะคะ นำไปเฮ็ดน้ำพริกกากหมูต่อก็ได้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ หั่นให้เรียบร้อยเลย มื้อนี้เฮาเฮ็ดประมาณอยู่ประมาณที่ประมาณสามโลเด้อค่ะ ก็สิได้เต็มหม้อแบบแบบคือแบบว่าหั่นแล้วได้เต็มหม้อแบบนี้เลยจ้า ปรุงรสด้วยผงนัวนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยจ้า โคเลให้เข้ากันให้ละลายจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ นำกากหมูของเฮาใส่ลงไปแบบนี้เลยจ้า ใส่ลงไปในกระทะร้อนๆนะจ้า แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้น้ำมันเขาก็สิเริ่มออกมานิดๆหน่อยๆแล้วล่ะค่ะ เฮาบ่ต้องเติมน้ำมันแต่อย่างใดทั้งสิ้นเด้อค่ะ น้ำมันที่ออกจากมันที่หนังหมูเขาสิออกมาเองโดยอัตโนมัตินะคะ หลังจากที่เฮาตั้งกระทะร้อนๆไว้นะคะ คนไปเรื่อยๆจ้า ช่วงนี้ก็มันคนจักหน่อยจ้า คนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เห็นบ่ค่ะ น้ำมันเขาเริ่มออกมาแล้วจ้า น้ำมันเริ่มออกมาแบบนี้เลย คันมีอาการแบบหนังหมูแตกโป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติเนาะจ้า เจียวไปเรื่อยๆน้ำมันก็สิออกมาหลายแบบนี้ล่ะจ้า เจียวไปเรื่อยๆเลยเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็มันคนจักหน่อยค่ะ บ่ให้หนังหมูเขาติดกันเด้อค่ะ เจียวไปแบบนี้ เจียวไปให้กากหมูของเฮาแห้ง แล้วก็อาการแตกของเขาสิบ่มีแล้ว นั่นถือว่าเป็น อ่า สิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เรียบร้อยนะคะ หลังจากเจียวไปเรื่อยๆ กากหมูของเฮาก็สิแห้งประมาณนี้ล่ะจ้า หนังหมูของเฮาก็สิมีความพองขึ้นนะคะ สีก็สิเข้มขึ้นออกเหลืองๆ เริ่มเป็นตาแซ่บแล้วแม่นบ่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เฮาก็สิปิดแก๊สไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่หนังหมูเฮาพองแล้วนะคะ ปิดแก๊สไว้ก่อน แช่หนังหมูของเฮาในน้ำมันแบบนี้ไว้นะคะ ให้น้ำมันเย็นลงค่ะ คันผู้ใดฟ้าวนะคะ แค่น้ำมันเย็นลงประมาณสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง น้ำมันเย็นลงเฮาก็สามารถมาเจียวต่อได้เลยค่ะ แต่ว่าเฮาก็สิแช่ไว้ก่อนเด้อค่ะ ช่วงแลงจั่งค่อยสิมาเจียวเนาะค่ะ แช่ทิ้งไว้แบบนี้เลยเด้อค่ะ แช่ไว้ในน้ำมันแบบนี้เลยนะคะ เฮาจั่งสิมาเจียวรอบสองจ้า หลังจากที่เฮาแช่ในน้ำมัน ให้น้ำมันเย็นลงแล้วนะคะ เฮาก็สิแบ่งบางส่วนออกมาไว้นะคะ ลงมือเจียวทีละหน่อยจ้า อันนี้เฮาแบ่ง เฮาตักบางส่วนออกแล้ว เฮาก็เปิดแก๊สเลยเด้อค่ะ ตักบางส่วนออกแล้วเปิดแก๊สนะคะ รอให้น้ำมันเขาร้อนนะคะ น้ำมันหมูก็คือน้ำมันหมูที่เฮาเจียวออกนี่แหละค่ะ บ่ได้ใส่น้ำมันอื่นแต่อย่างใดเลยเด้อค่ะ เปิดแก๊สไว้นะคะ เขาก็สิเริ่มพองขึ้นแบบนี้ล่ะจ้า พองขึ้นแบบนี้ พองขึ้นมาหลายเลยเด้อค่ะ กรอบๆ คือจั่งกากหมูที่เฮาไปซื้อกินนั่นล่ะค่ะ นี่เขาเริ่มพองขึ้นแล้วเนาะค่ะ น้ำมันก็ใสสะอาดดีจ้า อ่า ภาพเราก็สิมืดๆจักหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงเราเจียวช่วงแลงๆเนาะค่ะ เจียวไปเรื่อยๆนี่เห็นบ่ค่ะ พองขึ้นแบบนี้เลย พองขึ้นหลายแม่นบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่เจียวไปเรื่อยๆนะคะ ให้กากหมูเขาพองขึ้นนะคะ หลังจากรอบแรกเราตักออกแล้ว เราก็ตักบางส่วนนะคะ ลงมาเจียว เจียวทีละนิดทีละน้อยแบบนี้แหละค่ะ เขาจั่งสิพองดีนะคะ คันเราเจียวทีละหลายนะคะ กากหมูของเราก็สิคนได้บ่ทั่วถึง แล้วก็เฮ็ดให้กากหมูบ่ค่อยพองปานใดเด้อค่ะ นี่แบบนี้เลยจ้า รอบนี้เราก็เจียวประมาณสามรอบก็แล้วพอดีค่ะ